รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Freshment
หลายบ้านเนี่ยจะนิยมมีปลากระป๋องติดบ้านไว้เพราะเออทำเมนูง่ายๆช่วงนี้เขาเราเห็นคนฮิตแบบทำไข่นุ่มปลากระป๋องทำนั่นทำนี่ปลากระป๋อง
ครับ แล้วเราจะไปทำตามเขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราจะเอามาทำลาซานญ่า
เฮ้ย
ปกติลาซานญ่าเนี่ยจะเป็นแป้งพาสต้า
ครับ
แล้วก็ layer ด้วยซอสชีสซอสชีสอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆโปรตีนก็อาจจะเป็นผักขมกับไก่อาจจะเป็นแบบเนื้ออาจจะเป็นแบบเบคอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าวันนี้สูตรของเราจะแบบง่ายที่สุด
ง่ายๆเลย
ไม่ต้องต้มเส้นก่อนด้วย
เฮ้ยโอ้โหตื่นเต้นน่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับเท็ดดี้และนานานะครับ ในรายการ Food fighto ศึกครัวเดียวกันนะครับ ทางช่อง Workpoint ที วี หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ ทุกวันพุธเวลาบ่ายสามโมงแบบนี้แหละครับ
Food fighto เป็นรายการสานสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะผ่านการทำอาหารร่วมกันเล็กๆน้อยๆ
โดยที่ไม่หวังผลแพ้ชนะใดๆทั้งสิ้น
เมื่อก่อนเราแข่งกัน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เราไม่แข่งแล้วแต่เรามีเกมแทนดีกว่า
อ่า เป็นกิมมิคเล็กๆนะฮะ
ใช่เป็นกิมมิคเล็กๆคือเราเล่นเกมกันใครก็ตามที่แพ้ในเกมนั้นเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนลงมือทำกับข้าวโดยที่คนชนะในเกมนั้นจะเป็นคนสั่ง
อ่า พูดขนาดนี้ผมยังไม่อยากรู้นะว่าโจทย์คืออะไร อยากรู้ว่าเกมคืออะไรดีกว่าครับ
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเปลี่ยนเกมทุกสัปดาห์เลย
ครับ มา
สัปดาห์นี้เกมของเราจะเป็นเกมไทยคำเนื่องจากเราเป็นคนไทยใช่ไหมเขาก็จะขึ้นเหมือนอีโมคอนขึ้นมาอีโมจิ
อ่า
แล้วเป็นเหมือนสำนวนไทยใครก็ตามที่รู้ว่าสำนวนไทยนั้นคืออะไรให้กดติ๊งติ๊ง
ครับ
เป็นอีกเกมที่ต้องลุ้นกันอีกแล้วล่ะครับ ว่าโจทย์ในวันนี้จะยากหรือง่ายขนาดไหนกัน
อ่ะ พร้อมครับ มา มะม่วงหาวมะนาวโห
มะนาวไม่มีน้ำ
ขอโทษนะ ขอโทษนะ มะนาวไม่มีน้ำนี่สำนวนเหรอเนี่ย
สำนวนไทยมะนาวไม่มีน้ำแปลว่าเป็นคนพูดจาห้วนห้วน
แป๊บนึง คือมะนาวไม่มีน้ำนี่คือทั่วไปมาก แบบตอนนี้ลูกละห้าบาทไม่มีน้ำนี่คือ
โอ๊ ย เขาถึงเปรียบเปรยคนพูดเป็นคนพูดจาเสียงแข็งเหมือนมะนาวไม่มีน้ำไง
คุณเป็นอาจารย์อ่ะ คุณก็ต้องได้ตรงนี้สิ
ไม่เมื่อก่อนเด็กๆอ่ะยังไม่มีอินเทอร์เน็ตก็เลยเปิดสำนวนไทยอ่านเล่นในพจนานุกรม
ตอบไม่ถูกเราต้องไม่ผ่านนะครับคุณเท็ดดี้
ที่สองครับ
โห
แม่สีเรือน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคิดไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ยเธอที่เก่งมาก
มันตอนเด็กๆก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตนะก็เลยเปิดพวกหนังสือพวกนี้
เออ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 
แม่ตอบถูกหน่อยนี่เอาคืนใหญ่เลยนะครับเนี่ยคุณเท็ดดี้ เอาล่ะครับมาวัดดวงกันกับข้อสุดท้ายว่าใครจะเป็นผู้ชนะและผู้แพ้ในเกมวันนี้
เกลือกินด่าง เอาไม่ใช่เหรอ มันจะยากขนาดนี้เกลือกินแย่เหรอ
เกลือ
เกลือหมึก มีเกลือไหมครับ
เกลือเกลือปากหนอน
เกลือกินกินหนอน
เกลือใกล้หนอนเกลืออะไรวะ
กู กูเกิล ได้ไหมครับเกลือหมึกหนอน
เกลือ
เกลือแล้ง
เกลือเกลือเป็นหนอน จ้า เกลือเป็นหนอน
แม่เก่งจริงๆเลยนะครับเนี่ยตอบถูกเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปเลยคุณนานาแต่ว่าคุณเท็ดดี้ก็ยังดูอึ้งกับคำตอบอยู่นะครับ
แป๊บนึงนะครับเออผมว่า เกินไปนะครับการที่เอาเพนกับเป็นเออ มันผิดหลักไวยากรณ์นะผมว่าข้อนี้ฟาว
คิดอยู่ว่าเอ้ยเราเราเราคิดผิดหรือคิดถูกแต่ว่าคิดว่าใช่
ต้องใช้แน่ๆอ่ะโอเค
<laughs>
คือเพนนอน <laughs>
โอเคนะ
อ่ะผมแพ้ผมแพ้ผมยอม
อ่าวันนี้ วันนี้เมนูง่ายๆง่ายจริงๆคือเราเห็นว่า เมนูเนี้ย
เกลือกินด่าง
เราเห็นว่า เนื้อสัตว์ตัวนี้โปรตีนตัวนี้เป็นโปรตีนที่อยู่ติดบ้าน คือปลากระป๋อง หลาย <laughs> หลายบ้านเนี่ยจะนิยมมีปลากระป๋องติดบ้านไว้เพราะเออทำเมนูง่ายๆช่วงนี้เขาเราเห็นคนฮิตแบบทำไข่นุ่มปลากระป๋องทำนั่นทำนี่ปลากระป๋อง
ครับ แล้วเราจะไปทำตามเขาเหรอ
ไม่ไม่ไม่เราจะเอามาทำลาซานญ่า
เฮ้ย โอ
เราสามารถเสกเมนูหรูพรีเมียมจากปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องได้รอดูพร้อมๆกันค่ะ
้
เมนูในวันนี้ขอเสนอลาซานญ่าปลากระป๋องเคยทานแต่ลาซานญ่าเนื้อลาซานญ่าหมูแต่ว่าวันนี้เรามาแปลกเราจะได้เห็นลาซานญ่าปลากระป๋องกันนะครับชักจะเข้าท่าน่าลิ้มลองแต่ว่าจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรนั้นไปชมกันได้เลยครับ
ลาซานญ่าปลากระป๋องนะครับแหมน่ากินมากๆขั้นตอนการทำ
ปกติลาซานญ่าเนี่ยจะเป็นแป้งพาสต้า
ครับ
แล้วก็ layer ด้วยซอสชีสซอสชีสอย่างเงี้ยสลับกันไปเรื่อยๆโปรตีนก็เป็นโปรตีนที่ชอบอาจจะเป็นผักโขมอาจจะเป็นผักโขมกับไก่อาจจะเป็นแบบเนื้ออาจจะเป็นแบบเบคอนอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยแต่ว่าวันนี้สูตรของเราจะแบบง่ายที่สุด
ง่ายๆเลย
ไม่ต้องต้มเส้นก่อนด้วย
เฮ้ยโหตื่นเต้นน่ะ
สูตรวันนี้ง่ายอยากให้ลองทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้น้ำมันรำข้าวตรามรกตค่ะ
เอาละฮะกระทะร้อนๆนะครับเมื่อกี้ก็ใส่น้ำมันรำข้าวตรามรกตลงไปเอาละพออุ่นน้ำมันจนได้ที่ยังไงบ้างครับซอสลาซานญ่าของเรา
ง่ายจริงๆแบบใครก็ตามถ้าเกิดไม่ได้ผัดอย่างเราเนี่ยเอาใส่ไมโครเวฟก็ได้
อืม เฮ้ย
จริงเรามีปลากระป๋องนะคะซอสพริกออริกาโนพริกไทยดำแล้วก็เพิ่มความหวานนิดนึงเท่านั้นเอง
เฮ้ย โอ้โหขยิบตาด้วย
อร่อยด้วย อ่ะร้อนแล้วใส่ปลากระป๋องนะคะลงไป
อืม เหมือนเราผัดเขาก็เขาก็จะมีความหอมเพิ่มมากขึ้นด้วย
ใช่แล้วแค่ต้องการกลิ่นหอมๆตอนผัดนิดเดียวซอสพริกนะคะ
นะฮะ อันนี้ก็จะได้รสชาติจัดจ้านแบบไทยๆเลยนะฮะ หวานๆเผ็ดๆเนาะ
ใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตรสองตราสีสันค่ะ หลังจากใส่น้ำหวานเข้มข้นกลิ่นดั้งเดิมสูตรสองตราสีสันแล้วเนี่ยนะคะผัดให้ส่วนผสมเข้ากันคุณจะเอาตะหลิวยีเขาให้เป็นชิ้นเล็กหน่อยก็ได้
อ๋อได้ครับ ยีเพนชิ้นเล็กๆ
คุณดูแขน
คุณเท็ดดี้เหมือนจะฝังใจนะครับเนี่ย
เอาละครับร้อนๆแบบนี้เลย
จากนั้นใส่ออริกาโนแห้งลงไปนะคะนิดหนึ่ง
หืม อืมน่ากินเลยครับ
และตามด้วยพริกไทยดำบุบค่ะ
อ่ะโอเคครับผัดจนเข้ากันจากนั้นก็คือพักไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็จะเอามา layer กับชั้นลาซานญ่าของเรากัน
ตอนนี้เราก็จะผัดส่วนผสมให้เข้ากันครับเพื่อความหอมหวานของส่วนผสมครับ
ผมจะเหลือแบบเป็นเนื้อปลาชิ้นนิดๆหน่อยนะแบบว่าเวลาเคี้ยวจะได้เจอตัดจะได้เจอ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคผมขออนุญาตเทลงในอ่างผสมนะโอเคนะครับ ครับอ่าน่ากินจริงเชียว อ่ะซอสเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นลาซานญ่ากันนะครับ
แหมถ้าทีวีมีกลิ่นเนี่ยคุณผู้ชมต้องได้กลิ่นหอมของการทำไส้ลาซานญ่าจากปลากระป๋องแน่นอนครับระหว่างนี้เราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาทำแป้งลาซานญ่ากันครับ
เราจะใช้พิมพ์แบบนี้เพราะว่าอบได้ด้วยแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่ทานใช่ไหมคะพอสุกแล้วเนี่ยเราก็ปิดฝาแล้วก็เข้าช่องแข็ง
ครับ อ๋อ
ถึงเวลาจะกินก็เอาออกมาใส่หม้ออบลมร้อนก็ได้ใส่แบบนี้ก็ได้ก็
ทำขายก็ได้แบบนี้นะอลูมิเนียมฟอยล์คือปกติตัวลาซานญ่าเนี่ยเราจะมีทั้งซอสแดงและซอสขาววันนี้ซอสขาวเราขี้เกียจทำเราก็เลยใช้ความอร่อยเข้าสู้ก็คือมอสซาเรลล่าชีสแทนไปเลย
ใช่ง่ายมาก ใช่ ไม่มี คือเราจะบอกว่าเวลาทำของพวกนี้เป็นความชอบอะ
อ่าความชอบส่วนบุคคล
ใส่ตามชอบได้เลย